สวัสดีครับผมบอลนกเขาใหญ่นุชิชาแนลนะครับผมวันนี้มาต่อนกกะตานูนครับผม ตะนูนเขาดีครับผม เขาดีกันครับ ยังไม่ถึงอยู่นั่น ตัวเราได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับตัวสองมันยังไม่ถึง โอ้มา ต่อนกมื้อนี้ ได้หลายไม้แล้วครับหัวจะถึกนี่เขามาหลายตัวอยู่ครับผม หัวจะติดครับผมมื้อนี้เอา เจ้าบุญทิ้งมาครับ เจ้าบุญทิ้งก็ไม่ค่อยเห่าแล้วครับผม มากะ ขันขันหยุดหยุดครับบ่คือช่วงที่ผมก่อนไปเกี่ยวเขาครับผมช่วงนั้นโอ้ขันดีติดดีครับ มาช่วงนี้มันก็บ่ได้ต่อบัดนี้นกก็ บ่ได้ เบิ่งปานใดครับผม นกก็เลย อยากเป็นลงๆแหน่หน่อยหนึ่งครับผม อยากเป็นลงๆอยู่หน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าก็ติดอยู่ครับผม มันจะถือตัวหนึ่งครับผม มันก็บ่เห่าส่ำเก่าครับผม เพราะว่านกมันไอ้ น้ำอาหารก็บ่ได้ตากแดดมั้งครับผมผมมีเวลาเนาะ ว่าแต่มาลองมันอยู่บ้านก็ ขันแหน่อยู่ครับแต่ว่ามันบ่ขึ้นส่ำช่วงหั้นเนาะครับผม ช่วงที่ผมเล่นซุมื้อ ยืนเสาบ่ทันครับช่วงนั้นนะ มาช่วงนี้นกก็อยากลงแหน่อยู่ หัวแต่ได้ตัวเดียวไฟนู้นก็หัวแต่ได้ตัวหนึ่งครับผมได้ผู้ละตัว เดี๋ยวเอาลงมาครับผม นี่ครับ เจ้าบุญทิ้งครับผม นก กำลังเล่นดีๆครับผมไปชะงักเล่นพร้อม ไปที่นี่มันก็ บ่มีเวลาเบิ่งมันนำครับช่วงนั้น มันก็เลยยังได้เห่าปานใดครับผม อยาก ลงกว่าเก่าอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ครับ ก็ขันซุไม้ครับแต่ว่าขันบ่เร่งปานเก่าครับผม เพราะว่ามันคือสิลงนะครับผม เพราะว่าอยู่บ้านก็บ่ค่อยขันปานใดบ่คือแต่ ช่วงแรกๆครับผมเที่ยวใหม่ๆ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขึ้นอีกครับนกป่าขันอยู่ไกลครับผม ติดตามมันครับไปเป็นได สรุปก็ มื้อนี้ก็ได้ไปแต้มหนึ่งเนาะครับผม มื้อนี้ก็ได้แค่แต้มหนึ่ง แต่ผู้ละแต้มกับตะนูนครับ มื้อหน้าค่อยแก้มือใหม่เจ้าบุญทิ้งก็รอให้มันเห่าคักก่อนครับจั่งค่อยสิ เอาไปต่ออีกเนาะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นกมันยังได้ขึ้นแฮง ครับจั่งซั้นก็ฝากติดตามนะครับช่องมนบอลขอเย็นรุชิ Channel นะครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ